รูปเบสมีกระรอกเบสนี่ก so, ็คืออะไรที่ตัวระบันมีคอกกระเตลตัวระบันเต่านีันนี้ตัวระร่าเหมือนอาทิตย์กระพุ้งหยกร้งหยกกันหน่อยระ